วันนี้อากาศดีนะครับผม วันนี้อากาศดีนะครับ เราจะพามาดูอวนดักปลานะครับ อวนดักปลานะครับ ตรงนี้เป็นที่รับน้ำนะครับรับน้ำทุก ทุกทุ่งนานะครับน้ำทุ่งนะครับ จะลงมาตรงนี้หมดนะครับ เรามาดูอวนดักปลาชาวบ้านกันนะครับบ้านเราเรียกว่าไซแต่ไม่ใช่ไซหรอกครับวันนี้ไม่ใช่หลีแล้ว เป็นตงนะครับเป็นตง ตงดักปลานะครับ เราพามาชมตงดักปลากันนะครับวันนี้ครับ ด้านหลังของผมนี่นะครับ น้ำจะไหลมานะครับ น้ำจะลงมาตรงนี้หมดนะครับ มีปลามีสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับก็จะลงมาตรงนี้หมดนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ ที่จุดนัดพบของน้ำนะครับ น้ำทุ่งนะครับ น้ำทุ่งนานะครับฝนตกแรงนะครับ ก็จะมีน้ำทุ่งนะครับไหลมารวมตัวกันนะครับมีปลา นะครับ มีปลาน้อยปลาใหญ่ทุกชนิดนะครับก็จะลงมาตรงนี้หมดนะครับผม เราไปดูกันเลยครับ ข้างบนเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหลายร้อยไร่ครับ ด้านล่างก็ จะเป็น ตงนะครับ ตงของชาวบ้านนะครับ น้ำก็จะไหลลง ไหลลงมาแบบนี้แหละครับ สัตว์น้ำก็จะลงมาด้วยนะครับ สัตว์น้ำทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปูเป็นปลานะครับ น้ำก็จะไหลไปตาม ลำน้ำนะครับ ก็จะลงไป ยังแม่น้ำสาขานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์ น้ำก็จะลอดไปตามอุโมงค์นะครับ ด้านบนก็จะเป็นต่งนะครับ น้ำก็จะ โดดลงมานะครับ ก็จะทำทุกปีนะครับเวลาน้ำหลากนะครับก็จะมาดักจับสัตว์น้ำนะครับ เสียงน้ำครับ น้ำยังเยอะครับข้างบนครับยังเยอะ จะไหลอย่างนี้อีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ วิธีดักปลาตามธรรมชาตินะครับ น้ำไหลลงไปครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ก็จะลงนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปแม่น้ำเซนะครับ ไปแม่น้ำเซนะครับ แม่น้ำเซแล้วก็จะลงไปแม่น้ำมูลนะครับ